สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาทำความรู้จักกับต้น กระพี้จั่น หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าต้นจั่น นี่คือ ลักษณะของเปลือกลำต้น ที่เป็นต้นรุ่นๆครับ ต้น ใหญ่ๆแก่ๆก็ เปลือกจะแตกสะเก็ด เนี่ยครับ อันนี้เป็นต้นที่แก่แล้วก็ ผุแล้วแห้งตายไป กระพี้จั่นเป็นไม้เนื้ออ่อนครับ ส่วนมากเขาจะเอา เอาไปทำพวก ก้านไม้ขีด ยอดอ่อนกินได้ครับ อันนี้เป็นลักษณะของใบ อันนี้ใบเพิ่ง เพิ่งแตกใหม่ ถ้ายอดที่เพิ่งแตกใหม่ๆอวบๆแดงๆกินมันดีครับ กินแทนผักได้ กระพี้จั่นนี่จะมีดอกสีม่วง แล้วก็จะมีฝักแบนๆ ฝักแบนยาว ในฝักก็จะมีเมล็ดแบนๆ นี่คือลักษณะของใบที่แก่ ใบรูปหอกเรียวเล็กปลายใบแหลม นี่คือต้นเก่าที่ผุแห้งตายไป พวกนี้พอแก่จัดๆก็จะ ผุผุแห้งตายไปเองครับ เป็นไม้เนื้อยุ่ย ถ้าถึงเวลาออกดอกก็จะออกดอกเต็มต้นเลยครับ ออกดอกออกดอกในช่วงที่ว่าสลัดใบไปแล้วครับ ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ กระพี้จั่น หรือว่าต้นจั่น เป็นต้นไม้ที่ว่าเป็นไม้ยืนต้น ประเภทผลัดใบ เป็นไม้เนื้ออ่อน ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ